น้ำมันหมูกับน้ำมันพืชอันไหนดีกว่ากัน เป็นคำถามยอดฮิตนะคะ คือใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชปรุงอาหารดีกว่ากัน และเชื่อว่าหลายท่านก็คงสับสนกับข้อมูลที่แชร์กันมากมายในโลกโซเชียล ก่อนที่จะเข้าเรื่องน้ำมันเราควรรู้ประเภทของไขมันก่อนนะคะ ไขมันแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือ ไขมันอิ่มตัวกับไขมันไม่อิ่มตัว ไขมันอิ่มตัว ส่วนใหญ่เป็นไขมันที่ได้มาจากสัตว์ มีส่วนน้อยที่มาจากพืช เช่นมะพร้าว ปาล์ม ไขมันประเภทที่2ก็คือไขมันไม่อิ่มตัว ส่วนใหญ่เป็นไขมันที่มาจากพืช มีส่วนน้อยที่มาจากสัตว์ เช่นปลานะคะ ทีนี้ข้อดีของไขมันอิ่มตัว คือมีความคงตัวแม้ว่าจะโดนความร้อนสูง ไม่กลายเป็นไขมันทรานง่ายๆ ในขณะที่ไขมันไม่อิ่มตัวมักกลายเป็นไขมันทรานเมื่อโดนความร้อนสูง ส่วนข้อเสียคือไขมันอิ่มตัวหากรับประทานมากเกินไป จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้น และมีปัญหาน้ำหนักตัวเพิ่มได้ง่าย เพราะดึงเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานได้ยากกว่าไขมันไม่อิ่มตัว ในขณะที่ไขมันไม่อิ่มตัวได้เปรียบเรื่องการเผาผลาญที่ง่ายกว่า แต่ไม่คงตัวเมื่อถูกความร้อนสูง น้ำมันที่ใช้ปรุงอาหารประกอบไปด้วยไขมันชนิดอิ่มตัวและไม่อิ่มตัว เป็นสัดส่วนที่ต่างกันไปในแต่ละชนิดของน้ำมัน เช่นน้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม จะมีสัดส่วนไขมันอิ่มตัวสูงมากกว่า 80% จึงทำให้มีคุณสมบัติทนความร้อนได้ดี เหมาะกับการทอดอาหารที่ต้องใช้ความร้อนสูง และเวลานาน เพราะไม่เปลี่ยนไปเป็นไขมันทรานนั่นเองนะคะ เมื่อเรารู้ถึงไขมันชนิดอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวแล้ว ส่วนน้ำมันพืช ส่วนใหญ่จะมีสัดส่วนไขมันไม่อิ่มตัวสูง จึงเปลี่ยนสภาพเป็นไขมันทรานได้เมื่อนำไปใช้กับการทอด หรือการผัดที่ใช้ไฟแรง ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันชนิดนี้ในการทอดอาหาร หรือการผัดที่ใช้ไฟแรง เช่น น้ำมันมะกอก ที่ถือว่าเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ ควรรับประทานโดยไม่ผ่านความร้อน เช่น ราดบนสลัดหรือบดอาหาร จะดีที่สุดทำให้ได้รับคุณค่าของน้ำมันอย่างเต็มที่ ดังนั้นนะคะ ทั้งน้ำมันหมูและน้ำมันพืชก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ไม่มีอันไหนดีกว่ากัน อยู่ที่การใช้ประกอบอาหารและรับประทานในปริมาณที่เท่าไหร่ ถ้าเราทานมากเกินไปมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ อาหารส่วนใหญ่ที่ใช้น้ำมันของบ้านเรานะ ของบ้านเรามักเป็นของทอดและของผัดด้วยไฟแรง ซึ่งมีโอกาสที่เราจะได้รับไขมันอิ่มตัวมากเกินไปจนเป็นปัญหาสุขภาพได้ เราควรลดของทอดและของผัดลง เน้นรับประทานอาหารประเภทของต้ม นึ่งให้มากขึ้น จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพในปัจจุบันนะคะ